ล็อกเก้าอี้ทำไม
แล้วอยู่ตรงนี้แหละถูกแล้ว
นี่เราต้องดูออกแล้ว เฮียก็ปตีนะ
ยังไงล่ะ ได้ดิ
แต่แมวเป้ามากิน KFC ที่ร้านอยู่โคตรตีนะ ดึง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  ดึงดึง คือได้ข่าวว่าจ๋าเพิ่งกินไปปะ หนูเพิ่งกินไปเองนะ พาเด็กสองคนมากินข้าวเด็กสองคนหิว
พี่เขาให้ช้อนเหรอ
ยังเห็นไหมแคท มันบอกมันไม่อยากออกกล้องเพราะเดี๋ยวจะมีคนคิดว่ามันเป็นกขคเย่พี่แคท กูว่ากูเป็นกขคในเฟซบุ๊กตัวเองนะกูว่า ทุกคนชาวแมวเป้าค่ะ เพราะทุกคนขายของดีเพราะแมวเป้านะ ทุกคนชาบูแมวเป้าค่ะ นี่คือแมวเป้าของเจช้างนะคะ ใครก็ได้ไปเรียกเจช้างเลยค่ะว่าจ๋าเลี้ยงดูแมวเป้าอย่างดีนะคะ
ผมดูสารคดีของญี่ปุ่นไว้พี่
หรอ
รถมันมีบริษัทรถไฟบริษัทหนึ่ง มันกำลังจะเจ๊งเว้ย แล้วแม่งปลดผู้จัดการแล้วเอาแมวเป็นสัญลักษณ์เป็นผู้จัดการแทนให้ใส่หมวกกัปตันไอ้เหี้ยกลับมา รุ่งเหมือนเดิม เพราะมันมีแมวไงเวลาคนไปสถานีก็เห็นแมวนั่งเก็บเงินอะไรอย่างเงี้ย ใช้เป็นการตลาดเหี้ยก็ตลาด
ทุกคนจงชาบูแมวเป้าค่ะแมวจริง KFC พร้อมยังจะได้กินแล้ว ทุกคนดูชาบูแมวเป้าเขียนคำว่าชาบูก่อนเร็วพิมพ์คำว่าชาบูก่อนถึงจะกินให้ดู พวกเจ้าจงชาบูแมวเป้าเดี๋ยวนี้ข้าถึงจะกินให้ดูเร็วๆ
เย็ดที
<coughs> ประเด็นคือโชไก่หรือตุ๊กตาไม่รู้ว่ะ มา ไม่รู้เหมือนกันน่ะ จ๋าชอบกินส่วนนี้จ๋าอาบน้ำแล้วค่ะแต่จ๋าเป็นคนที่ใส่ชุดนอนตลอดเวลาเมื่อกี้ไม่ได้ใส่ชุดนอนเป็ดนะอาบน้ำจริงๆ เป็นคนชอบกินซอสเยอะๆแบบนี้ จ๋าเป็นคนสรรหาร้านนี้มันเปิด24 ชั่วโมงอ่ะ
กัน
ดูควันเนี่ย
พี่เนี่ย มันอร่อย
เห็นควันไหม
ไข่มันร้อนเลย
นี่ไม่ร้อน
ไม่ร้อนเลยจริง
ดูควันดิ ให้ลูกค้าเลยค้าบอกอยากกินอ่ะ
โอ้โห
ไม่กินเหรอ
หนังค่ะพี่กินดิ
กูให้มึงเนี่ย
แค่บอกว่าเอ๊ะทำไมมาอยู่บ้านพี่นะผมรู้สึกว่าผมหิวตลอดเวลาเลยนะ
ไม่เมื่อกี้ตอนลงรถมาไม่กินละนึกในใจไม่กินละพอเข้ามาได้กินเท่านั้นแหละกินก็ได้
รถตัดว่ะ
เขาขัดขืนได้เหรอเขาขัดขืน
รถตัด
ตัวจริงพี่จ๋าสวยมากเจอที่ไหนลูก
9 8 9
คือแบบคุยกันแบบว่า
ดีเลยอ่ะ
คนที่แบบ สงสารคนต่างจังหวัดเนาะ
ทำไม
เขาไม่มีไก่กินแบบเนี้ย
มันไม่ได้เปิด24 ชั่วโมงนะ KFC ต่างจังหวัดอ่ะ
ใช่
ใช่ไหมคะ
น่าสงสารจังเลย
ไม่ที่เชียงใหม่ไม่แต่จังหวัดอื่นไม่มี
ใช่ไหม
ทำไมมีตรงไหน
มันจะเปิดพวกอเวนยู
จ๋าเคยกิน KFC อย่างเงี้ยกับแฟนแล้วมีคนบอกว่าอยู่ต่างจังหวัด KFC เขาจะไม่เปิด24 ชั่วโมง เสื้อดำคุ้นๆดีแคสเนี่ยค่ะ
ไป
ตัวเสื้อดำคุ้นๆจัง ถ้ากินน้ำเย็นๆอย่างเงี้ยยำ
แปดข้อ
อะไรกันนะ
ไม่ได้เห็นข้างหลัง อ้วนนะ
กูอ่ะ
หรอ
ที่รักมิวมา
อะไรนะ มิวอ่ะ
เชียงใหม่มีค่ะขาย24 ชั่วโมง
นี่ยังไม่มีอยู่
อาจจะเปิดไม่ถึง24 ชั่วโมงแล้วเขาจะเรียก24 ชั่วโมงไหมวะ ชอบกินวิงแซ่บอ่ะ
เน็บ เน็บ แต่ว่ามันเน็บ
เจ้า กูประเมินแล้วไอ้สัตว์
ที่รักน้องสาวเยอะเหรอ
แพ้
น่ารักบอกว่าสวยด้วยน้องคนมาน่ารัก
มาไอ้มันน้องเลยป่ะ
น้องสาวเยอะเหรอ
น้องชายโสด
เด็กมันเหงา
โกรธจนไก่สั่นเลยมึงดูดิ
ใช่มึงร้อน
ร้อน
มึงร้อนมือไม่โกรธหรอ
ชาบวน จะได้กินชิ้นต่อไป ทุกคนจงชาบูแมวเป้าจะได้กินชิ้นต่อไปเร็วๆเร็วๆเลยเร็วๆเลย วิงแซ่บมันจะเปรี้ยวๆเค็มๆเผ็ดๆจะชอบ ทำไมกูกินเก่งขนาดนี้วะกูควรอิ่มนะ
ตอนแรกปากแม่งบอกท้อง
เออไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วนะปากก็ไม่ไหวแล้วนะ
อันนี้คืออะไรวะ
เมื่อกี้เจ๊อะอาบน้ำแล้วกูควรนอนได้แล้วนะ กูก็บ่นเหนื่อยนะแล้วกูออกมาทำไม
ไอ้เหี้ยน่ากิน
กินจิ้มกับไก่หรือเปล่าเธอกินไก่หมดแล้วปะ
ใช่ไหม มันต้องกินกับ ไอ้นั่นใช่ปะ เจ๊
เฮียโคตรอร่อย จริง
ก็อร่อยอ่ะเอง
เหมือนกับกินพิซซ่าไม่ใช่มิว
เออ
ไม่เชื่อหรอก
ไม่จิ้มไม่จ๋า ไม่กินกับไก่ก็กินกระดูก
ว่าจ๋ามันต้องชอบอันนี้แน่เลย แม่ลองดู
ไม่อร่อย อยากหายไม่ได้
โอ้ยอันนี้อร่อย
อ๋ออันนี้อร่อย อันนี้ไม่อร่อย ไม่อร่อย แต่ไปมาจิ้มซอสปกติ
เฮ้ยอันนี้อร่อยจริงนะแค่เรียนเอาเด้อ
อ่ะเอานิ้วจิ้มกินพี่
อร่อยอร่อย
เฮ้ยอย่าขายอย่าขาย ไม่ได้
กูรู้อยู่แล้วว่าอันเนี้ยมันอร่อย ที่บ้านขาไม่ถึงเหรอวะเก้าอี้อ่ะ เฮ้ยเตยมาเตยมาเตย เตยเอาวะ เอาป่ะ
ไม่เอาแล้ว
แคทลองนี่ดิ
ไม่อร่อยเลย
อันนี้ได้
อืม จ๋าเป็นคนไม่ชอบกินกับพวกอะไรอย่างเงี้ย
มีวาซาบิด้วย ไม่อร่อย
เจ๊เป็นคนไม่ชอบกินกับอะไรอย่างเงี้ยมันไม่อร่อยเว้ย
เลี่ยนนะ
เออกินกับซอสธรรมดาอร่อยสุดละเห็นว่าจะพยายามกินอะไรเงี้ยจะมาสุดท้ายแล้วอะ
ก็กลับมาซอสธรรมดา
ก็กลับมากินซอสธรรมดา
ทำแต่
เพราะฉะนั้น ไม่ต้องพยายามกินซอสอื่น
แต่นี่
ไม่เห็นอร่อยเลยอันเมื่อกี้
ลอย ลิ้นจระเข้
ดูคนบอกว่าไม่หิว
เอออุ้ย
เต็มนะ
ไอ้จานแบบมุกไปแบบเนาะ
ไม่เมื่อกี้มุกหรืออะไรวะ
มุก
กูจะชี้แคทอีนี่ก็มาแทง
แบบดึกๆเลยอ่ะกรุงเทพแบบมีอะไรอร่อยๆแบบอร่อยจริงๆอ่ะ
อืม
บ้างวะ
เราต้องมาตะเวนกินด้วย
กูกินมาหมดแล้วไง
เมื่อกี้ก๋วยเตี๋ยวเป็ดที่กูบอกอย่างที่พี่บอยชอบกินอ่ะ
เออกูอยากพาไปกินมากเลย
ตรงไหน
ตรงบ้านพ่อกู
ยังเลยพี่
เออพรุ่งนี้กูพาไปกินนะตื่นเร็วๆดิ
ชื่อเสียงเลื่องลือ
มึงตื่นเร็วด้วย
ระบือนำ
ตื่นต้องไม่เกินบ่ายสอง ต้องไม่เกินเที่ยงอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปซื้อเลย พรุ่งนี้ตื่นมากูไปซื้อเลย
ไปร้าน
เสื้อดำน่ารักโสดค่ะชื่อแคท ชื่อเฟซอันนี้ นี่ชื่อเฟซอันนี้นะ
เรื่องเขาข้ามเลยไปทำงาน
นี่ชื่อเฟซแคทโรเบิร์ตจังเห็นปะ
เฮ้ยแต่ไม่
อืม
ห้ามดึงปิดปากค่ะ
อาจารย์เขาไม่ทำนะ หรือว่าเขาไม่ทำแต่งหน้า
กินแล้วพี่
ใครชอบกินนี่มาจากมังไอ
ไม่กินหรอก
อันนี้อะไรนะ
มันบดครับ
มันบด พี่เสื้อแขนยาวเท่มากค่ะ
พี่ไม่กินหนังมันเหรอ
ไฟดับกำเดอร์
ฮะ อย่างเหรอ
ไฟดับเด้อ
อืม
แปลว่าอย่างอะ
ที่นี่เขา
ไอพลอยมา พลอยดูนี่
พลอย
วิ่งแซบพลอยดูนะทีละคนทีละคน
พลอย อ๋อ
อ๋อ
นี่พลอย
ได้
พลอยดูพลอยดู ชวนมาไม่มา
ป่านนี้นอนกลืนน้ำลายอยู่ห้อง
ถ้ามึงฝากเจซื้อเจ๊ก็จะไม่ซื้อให้มึงอยู่ดี
ผัดไทยวุฒากาศเหรอกิฟ ไม่เคยกินปะ
เนี่ยพอได้กินแล้วแม่งกินได้เรื่อยๆอะไรจริงเลย
เออ
พลอย ไก่เนื้อขาวๆร้อนๆ
มันบอกซื้อมาฟังหน่อยไม่ แต่งตัวเสร็จแล้วไปตามหาไก่ เขาบอกไอ้เสื้อนำหล่อมากินใกล้ๆกล้องหน่อย <laughs> ดูไอ้แค่เนี่ย รองเท้าแม่จ๋า
จะดูเกงเหรอ
กางเกงไม่เท่าไหร่มึงใส่รองเท้าแม่กูมาเนี่ย
เฮ้ยแต่ที่รู้ว่ารองเท้าแม่พี่เนี่ยยี่ห้อเดียวรองเท้าพ่อผมเลยเว้ย
จริงเหรอ
เนี่ยแบบนี้เลยเด๊ะเลย
พ่อกูก็ใส่ย้อนนะ
เด๊ะเลย
กูเป็นคนไม่มีรองเท้าแตะ จริง ไอ้หมอกไม่ออกมาเล่นทุกวันเลยแล้วก็หาย
เนี่ยเวลาผมกินชอบแบบตั้งแต่เด็กเลยนะพี่ชอบกินใส่ซอสมะเขือเทศเยอะๆโอ้ มันอร่อยนะเว้ย
ยำ
วิตามินนะเว้ยพี่วิตามินกับน้ำตาล
ใครเขาบอกมันมากินใกล้ๆกล้องหน่อย
ใคร
ได้
ไปส่องเฟซใครมาแล้วค่ะไอ้พลอยร้องไห้
อืมมา
อยากกิน มันชอบอย่างนี้เว้ย ลูกน้องจ๋าไม่รู้เป็นบ้าอะไรชวนมาไม่มานะขี้เกียจ
มันชอบหลอกใช้
แล้วมันก็มาดูไลฟ์สดจ๋าก็บอกเจ๊ซื้อฝากซื้อกันมาฝากหน่อย
หมดแล้วพี่หยิบว่า
ในแกบอกซื้อมาฝากหน่อยไม่ซื้องอน อ่ะยังไงมึงก็ต้องง้อกูเพราะกูไม่เข้าใจเงินเดือนมึง เจ๊พูดถูกวะ
เอาปะเนี่ยสรุปเอาปะเนี่ย ไอ้พลอยเอาปะ
ไม่เอาลาย บอกเพื่อนจำนะ ทำไมขำอะไร
พี่โต๊ะข้างๆเขาดูไลฟ์สดเราอะ ก็ไม่รู้เขาหันมองไป
ใช่เหรอ
เหมือนเขาจะดูไลฟ์สดเราอะ
เขามองเราอยู่เขาดูเราอยู่
สวัสดีค่ะอ้าวไม่เข้ามาทักอ่ะ
อ้าว
มากินที่นี่เหมือนกันนะคะกินดึกจังโอ้ทักเขาไม่ดูตัวเอง
โอ้โห
<laughs> กินดึกมากๆอ้วนนะโอ้ไม่ดูตัวเองเลย
มันนึกว่ามองอะไรนึกว่ามองกางเกง
เออ
ที่ไหนได้
เจอตัวข้างๆนั่งดูไลฟ์สดใจอยู่ <laughs>
ได้
พี่ใส่เสื้อแขนยาวข้างในเป็นเสื้อกล้ามชัวร์ ไม่เชื่อไปดูในห้อง
เขาทายว่าอะไรนะเป็นเสื้อกล้ามใช่ไหม
ไม่เชื่อ ข้างในต้องเป็นเสื้อกล้ามแน่ๆเลย
อืม ทุบ ไม่บอกให้เหรอ
เออ
ถูกละ
เห็นออนไหมเห็นค่ะ คือได้ข่าวว่าเมื่อกี้ก็เพิ่งกินแหนมกินมาม่าป่ะ พี่คะจะขายสินค้าพี่จ๋าเปล่าขายอยู่ค่ะ
ขายอยู่ครับขายอยู่
ไปสั่งได้เลยนะคะในเฟซแคทโรเบิร์ตจัง ใช่วันนี้ใส่ชุดนอน2ชุดในหนึ่งวันคือจ๋าเป็นคนชอบใส่ชุดนอนมากค่ะเวลาแบบไม่ได้ไปไหนแบบแต่วันนี้ก็ไปนะไปเซ็นทรัลกูใส่ชุดนอนนะ คือมันก็วนเวียนอยู่แค่นี้เพราะว่าจ๋าทำงานหนักมากไงช่วงนี้ มันไม่มีเวลาอาบน้ำแต่งตัวไม่มีเวลาทำอะไรเลย ไปลองไก่บอนชอนให้หน่อยไก่บอนชอนก็อร่อยชอบ
ที่ไหน
ฮะ
ที่ไหนไก่บอนชอน
อืม
ก็อย่างไม่ได้
สยาม
อ๋อไก่บอนชอน
บนทอน
นึกว่าบางช้อน <laughs> บอนชอนผมชอบกินครับแต่จ๋าไม่ค่อยชอบกิน
จ๋าชอบกินไก่แต่แซชอบกินไอ้นี่
ก็เลยเสียใจ ไม่ได้กินบอนชอนเลย
งานหนังแต่สวยหน้าปังตลอดชอบจังหนังอะไรยังคะ หนังอะไรหรอ เอ๊ะอีเจบอกคิดถึงแคร์ที่ไม่ก่อนเลย เชมึงเข้ามาดูไลฟ์กูทุกไลฟ์เนี่ยมาดูกูหรือมาดูผู้ชายพูด มาดูจ๋าหรือไม่เอาผู้ชาย
บอกพี่เจคิดถึง
<laughs> อีแกมันกอดเชมันไม่เหมือนคู่ขานะแต่มันเหมือนลูกอีเชมากกว่า
บอกเทอะ บอกเททำแท้งรอเลยนะ
ยิบหาย
รู้จักแมวเป้าใจช้างกันด้วยเหรอ บอกดูมึงสิ ดึกดื่นป่านนี้ไม่หลับไม่นอนนะนี่แหละคนทำงานเยอะๆแล้วมันจะ กินเยอะ
ซื้อฝากเด็กปะ
โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรวะเนี่ยแล้วเมื่อกี้เกี่ยงกันไม่กินหนังแล้วคืออะไร
พี่เรากิน
ใครกิน
<laughs> ผมกิน โดนกินแบบนี้
แต่มึงบอกมึงไม่กินหนังไง
มัน เสียดาย
เออ
มันเห็นก็เอาหน่อยวะ
เออ
อดไม่ไหว
ลำก่อนเนาะ
ฮะ
พี่เราเหลือซอสเขาไว้ขนาดนี้เขาจะด่าปะวะ
บ้าไปเรื่องโอ้ไม่ด่า เราเสียค่าแวด
แต่ปกติเรากินหมดนะไม่นี่เดี๋ยวสั่งกลับบ้านเดี๋ยวอันเนี้ยแหละกลับบ้านไปให้เด็กมันจิ้ม
จริงเหรอ
ไม่เอาอะไรเดี๋ยวไปสั่งให้มา
เอาอะไรให้เด็กอ่ะ
ถามพ่อให้ดิ
เอาสั่ง
อืม หมดเกลี้ยง กระดูกโคตรน่าสงสารเลย กระดูกน่าสงสารปะ มึงทำไมกูรู้สึกกระดูกมันโดดเดี่ยวเดียวดายจังวะดูดิ
เอาคู่ให้มันนะ อันนี้ให้เป็นคู่
แต่รู้สึกกระดูกมันเคว้งคว้างมากเลยมันจะเกลี้ยงอะไรได้ขนาดนั้นวะ <coughs> เออวันนี้ฝนตกหนักมากเลยอะ ช่วยแนะนำร้านที่อร่อยๆในกรุงเทพหน่อยอะไรที่ว่าอร่อยอะไรที่ว่าเด็ดแบบ ต้องไปอ่ะต้องไปเยือนอ่ะอะไรอย่างเงี้ย ไม่อ่านเมนต์กันเลยอ่านอยู่ค่ะ สนใจสั่งพี่แคร์ที่หนึ่งค่ะอุ้ย
อือหือ ไปสองที่เลยค่ะ
ใช่ใช่ใช่ KFC ที่เมืองไทยอะค่ะอร่อยที่สุดแล้วแบบ จ๋าเคยไปต่างประเทศใช่ไหม แล้วไปกินที่ ฝรั่งเศสแบบ
ดูอะไร
ฟลอเรนซ์อะไม่อร่อย ไม่อร่อยเลย คือไม่ใช่ว่า KFC ทั้งโลกรสชาติเหมือนกันนะเว้ย
ไม่เหมือนกันนะ
เขาจะปรับ แบบ
กี่อัน
สู่ความต้องการของคนประเทศนั้นๆน่ะ ที่นั่นแบบไม่อร่อยเลยอะจืดๆแข็งๆ
กี่อัน
ดูดิลูกน้องกูอย่างกับลูกกู ไม่มาด้วยแถมหลอกกูซื้ออีกเห็นปะ
ไก่กรอบกี่อันไก่อบกี่อัน
ใช้กูอีก
ไก่กรอบสองชิ้นแล้วก็
แซงโทรคุยกับลูกน้องค่ะ
มี
ไงลูกน้องจ๋า เจ้านายชวนออกมาไม่มา แต่โทรสั่งซื้อกลับมาฝากด้วยนะนี่
น่ากระทืบจริงเลย
ไม่หนีทุกครั้งมันหลอกกูแฟนซื้อตลอดเลยด้วย ซื้อไหมซื้อ อะไรวันนี้ว่าทำงานหนักมาทั้งวันเลยนะหนักจริงอ่ะ ที่ตอบไลน์ตลอดเวลา พี่แคทเป็นเกย์หรือเปล่าคะ
เป็นผู้ชายครับผู้ชาย
คุณต้องบอกว่าเป็น
ผู้ชาย <laughs> แก้ข่าวให้หน่อยดิ
บอกเป็นค่ะ ไม่เชื่อก็ลองมาหาดูสิคะ
เออ เขาบอกว่าร้านเจเลสร้านเจโอที่เคยกินยังที่เป็นมาม่าที่ดารากินเยอะ
เอออยากกินอยู่
ที่ไหนวะ
ๆร้านเจโอเออมาม่าไข่นะที่มันใส่ปลาหมึกใส่กุ้งอะไรเงี้ยใส่ไข่
มาม่าไข่อ่ะ ใช่ใช่น่าโดน
แถวไหนที่ไหน
ไม่รู้เหมือนกัน
แถวไหนที่ไหนคะ ไอ้แคทเป็นผู้ชายแท้ๆค่ะ แต่มันอะโอ้โห ดูลายดิ ตอบวนไหมอ่ะ
553
ตอบวนไหมนะคะ กินเสร็จแล้วเดี๋ยวไปตอบต่อตอนนี้แอดมินกำลังตอบอยู่นะคะ โอ้ โหฉันเปิดตัวขายดีมาก เออยีแคทขาวมากขาวแบบขาวซิก ขาวขาว ขาวน้อยหลาย มันหมดหมดเกลี้ยงเลยเหรอ JO คือแถวไหนคะ แอนยังไม่โอนค่าเซรั่มเลย แจ้งหน่อยนะ เซรั่มลงมาตอนนี้อยู่กับจ๋าแค่500กล่อง คาดว่ามันน่าจะขายไม่น่าจะถึงอาทิตย์นี้หมด
ไม่ถึง 3 วันเนี่ย
ซึ่ง ใช่ไม่น่าจะถึง3วันจ๋าจะส่งให้กับคนที่โอนเงินก่อนนะคะใครที่ช้า อาจจะต้องรอตามคิวซึ่งของมาที่สิ้นเดือนเลยนะคะแล้วถ้าเกิดว่าใครโอนช้าแล้วยังไม่ได้ของอะไรเงี้ยอย่าดราม่านะแบบอย่าโวยวายนะว่าครั้งที่แล้วต้องขออภัยจริงๆของมันหมดสต็อกกระทันหัน แล้วเราก็เลยส่งของช้าอะไรเงี้ยแต่ว่าก็แจ้งไปแล้วว่าใครที่โอนเงินช้าก็ต้องไปตามคิวเนาะ ซึ่ง อันเนี้ยก็เช่นเดียวกันใครที่สั่งก่อนโอนเงินก่อนจะก็จะส่งของให้ก่อนนะคะเพราะว่า มันก็ต้องเป็นไปตามคิวอะใครช้าอะไรเงี้ยก็ต้องรอคิวซึ่งอาจจะต้องรออีกทีสิ้นเดือนเลยนะคะ ใครที่กำลังจะหมดอะไรเงี้ยรีบสั่งเลยตอนนี้เหลือประมาณ500กล่อง โรงงานผลิตไม่ทันเพราะว่า ขวดเราอะเราใช้เป็นขวดสกรีน แพคเกจจิ้งอะไรอย่างเงี้ยเป็นแพคเกจจิ้งอย่างดีไม่ได้แบบกะโหลกกะลาเราลงทุนมากเพื่อที่จะทำให้ image มันดูดีด้วยไง แล้วมันทำยาก
ขึ้นไขมันล้วนๆเลย
สั่งทีแบบก็ไม่ใช่น้อยๆนะสั่งทีก็เป็นหมื่นนะ
ลืม
เจโอแถวจุฬาเหรอ อะไรนะ
เจโอมาม่า
มาม่าเยโอ
หรอ
พรุ่งนี้ไปโดน
มันไม่ทำอะไรกันหรอกหาแต่ของกินกันเนี่ย
ตะเวนกิน
เออ
ดูแล
เนี่ยผมเพิ่งเห็นที่มีคน
แล้วก็เตี๋ยวไก่ตุ๋นนายแว่นเลยค่ะ
ร้านเนี้ยทำไมเมื่อก่อนผมคุยกับมันเมื่อก่อนมันอยู่กรุงเทพ เมื่อก่อนมันเรียนกรุงเทพ
ก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋น
เนี่ย
เอกมัยซอย17คือที่ไหนอะ
อะไรนะ
ก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋น
เอกมัย ไม่เคยไปอ่ะ
ที่ไหน
เอกมัยซอย 17ไหม
เอกมัยซอย 17สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะได้นอนกันกี่โมงวะ อ้าวโรเบิร์ตจังมา
เขาบอกว่าเจโอปิดกี่โมงครับ
ระเบิด
โอ้โหเฟซบุ๊กกูแล้วเนี่ยฝันดีค่ะพี่แคท
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดห้าแยกคลองเตยค่ะอร่อยมาก
ขอนึกก่อนนะ
แถวนี้เองเนี่ย
แถวนี้บ้าอะไรที่รักมันคนละโยชน์เลย เธอก็พูดไป
โอ้โหจริงๆอ่ะ
นี่มันพระรามสามเองนะ
ไอ้นิดเดียวไงเดี๋ยวเดียวก็พระรามสี่ไง
ก็ไม่นิดนะอ้วน พาเสร็จแล้วใช่ปะ
แล้วครับ
พาเดี๋ยวขอตัวไปก่อนนะคะฝนตกกลับบ้านก่อนแล้วดีกว่ากูดไนท์นะคะฝันดีนะคะทุกคนเดี๋ยวจะไปตอบไลน์ก่อน
บ๊ายบาย
วันนี้พวกเรา3 คน
บ๊ายบาย
กับเด็กแอดมินอีก2คน กับแอดมินบริษัทอีก6คน จะไม่ยอมนอนกันถ้าเกิดว่ายังเคลียร์แชทไลน์ไม่หมด นะคะไปก่อนนอนก่อนแล้วนะคะ Good night ฝันดีราตรีสวัสดิ์จุ๊บๆ
เจโอปิดตี 2 ยิ่ม
ฝันดีครับฝันดีครับทำไมมันเหมือนลีออนเลยวะรู้สึกว่า
เออเหมือนเลย
รู้สึกมันหน้าเหมือนลีออนวะ ครับสวัสดีครับ
ยิ่ม